No! No!
No.
รู้ไหมว่าการสูบบุหรี่ทำลายสมองได้อย่างไร กลไกของมันก็คือหนึ่งมันจะมีสารพิษในบุหรี่เช่นนิโคตินคาร์บอนมอนอกไซด์สองตัวนี้ทำไมถึงทำให้หลอดเลือดตีบได้ หนึ่งตัวสารพิษเนี่ยมันทำลายตัวเยื่อบุหลอดเลือด หลังจากทำลายแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดหลอดเลือดอักเสบตลอดเวลาอักเสบแบบเรื้อรังนะหลังจากนั้นมีไขมันไปอุดตันตามบริเวณที่อักเสบเยอะขึ้น ก็เลยทำให้หลอดเลือดในสมองอุดตันง่าย เมื่อเกิดหลอดเลือดในสมองอุดตันคนไข้ก็จะมีอาการที่เรียกว่า stroke ข้อ สอง ก็คือนิโคตินในบุหรี่ไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ เรียกว่าระบบซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้นทำให้หลอดเลือดหดเกร็งมากขึ้น ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะทำให้หลอดเลือดอุดตันมากขึ้น นอกจากนั้นการสูบบุหรี่ก็ยังทำให้เลือดหนืดมากขึ้น แล้วก็ยังมีการเกิดตัวคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันจะไปจับกับส่วนประกอบในเม็ดเลือดแดง เราเรียกว่าฮีโมโกลบินคาร์บอนมอนอกไซด์จับฮีโมโกลบินปุ๊บมันก็จะไม่จับออกซิเจนแล้วมันก็ขัดขวางการลำเลียงออกซิเจนไปที่สมอง นอกจากนั้นการสูบบุหรี่ก็ยังเกิดเขาเรียกว่า free radical หรือว่าอนุมูลอิสระคำนี้จะค่อนข้างคุ้นชินกันดี เพราะว่ามันจะทำให้แก่เร็วนั่นเอง ตัวอนุมูลอิสระเนี่ยทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ประสาททำให้เซลล์ประสาทเสื่อมแล้วก็ตายเร็ว เพราะฉะนั้นสูบบุหรี่ทำให้แก่เร็ว อย่าสูบเลย